สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เอาวันที่ สามสิบ พี่น้องจ๋าวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของแอดในวันนี้นะคะ ก็ให้ไปที่อ่าเด่นที่สาม หก แปดนะคะ รูดที่สามพี่น้องเกือบไม่รอดนะคะ รูดที่สาม ในรอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งแปดสองล่างหกศูนย์ มาเด่นหกเด่นแปดมาบนมาล่างเลยนะสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะ ส่วนในรอบพิเศษแปด เก้า สี่ล่างสาม เก้านะคะแปดมาหลักร้อยเนาะสามเก้า อ่าเด่นที่สามมาวิ่งรูดที่สามมานะคะพี่ๆจ๋า ดูไปตัดสินใจเน้นที่หกอ่าแอดก็ย้ำเนาะว่าถ้าใครไม่ชอบสามหกอย่าลืมเป็นสามเก้ามาสามเก้าพี่น้องไปเน้นที่สามหก มาตัวนี้นะคะแล้วก็ในรอบปกตินะคะสาม สี่ หกล่างเจ็ด หนึ่งเด่นที่หกมาเด่นที่สามมามาหลักร้อยนะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ แปด หนึ่งล่างหนึ่ง ห้าเด่นที่แปดมานะคะพี่พี่จ๋าในรอบสุดท้ายนี้มาบนมาล่างเลยเนาะตัวที่แอดเจาะในกลุ่มนะคะอ่ะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่พี่จ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะดูสามตัว สามตัวในแนวทางเลขทูปวันนี้ก็ไม่ได้กลับหัวให้ด้วยนะคะพี่พี่จ๋าก็มาในรอบนี้เนาะอ่ะ สามเก้าก็มานะคะสำหรับในรอบนี้ สามสี่หกแอดให้ไปทำสามสี่เก้ามากลับหัวนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะถ้าใครสนใจแนวทางเลขทูปก็ในกลุ่มได้เลยนะแล้วก็แอดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะพี่พี่จ๋าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่แอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ของสาวหวึงต้องเป็น ไอ ดี ไลน์นี้เท่านั้นอันเดียวนะคะเดี๋ยวส่วนในกลุ่มเดี๋ยวแอดดึงเองเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มเพื่อนมาก่อนเนาะก่อนแอดจะติดธุระในช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่แอดจะอาจจะไม่ได้ดูไลน์นะคะไม่ได้ดึงดึงเข้านะถ้าใครจะเข้าเข้าก่อนนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ยิงยาวเลยนะคะอันนี้แอดไป พักผ่อนนะคะแอดไม่ได้ลงแนวทางหน้าช่องนะคะพี่ๆจ๋าดูเวลาก่อนด้วยนะ แต่ส่วนมากจะแบบไม่ค่อยได้ลงนะถ้าไปต่างจังหวัด ยิ่งถ้าไปแบบนี้ไม่ไปเที่ยวแบบนี้แอดไม่มีเวลาทำแนวทางเลยนะคะถ้ากลับต่างจังหวัดบ้านแอดยังมีเวลาทำให้เนาะอ่าถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะ ถ้าอ่านไลน์ใครดึกใครตอบใครช้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะ อ่า ถ้ามาก็มาก่อนเวลาเด้อพี่ๆจ๋า อ่ะไปต่อกันที่ของวันที่สามสิบนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดลงสองสูตรนะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่เดี๋ยวงงนะคะแอดลงสองคลิปนะคะก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเลยก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่ตัวเด่นของเรานะคะก็ขอให้มาเด้อ มาทุกวันอย่างน้อยสักสองคู่ก็ยังโอเคนะคะพี่ๆจ๋าถ้ามาตัวเดียวคู่เดียวก็มาขอให้มาในตัวที่แอดเน้น วันนี้โลไม่มาตัวที่แอดเน้นเลยนะคะ มาตามต่อกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแอดคำนวณไว้แล้วแต่ว่าขอพิจารณาอีกทีหนึ่งรีบเดี๋ยวเพราะว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตก็ช้านะคะแอดก็ต้องรีบทำไว้ให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนโปรใหม่อยู่ ทำงานไม่ทันใจเลย หาค่าอินเทอร์เน็ตก่อนพี่น้อง วันนี้นะคะวันนี้แอดให้เด่นไปที่ เก้านะหนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะแอดจะวิ่งรูดที่เก้านะคะพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็นำหนึ่งกับเจ็ดไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามารูดที่เก้ากันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้า วันนี้ก็ น่าจะมีเบิ้ลนะพี่ๆจ๋ารอดูก่อนนะคะเพราะว่าแอดคำนวณออกมามีเบิ้ลนะ เบิ้ลมาสามคู่เลยด้วยแหละ อย่างน้อยก็ต้องมาสักคู่ใดคู่หนึ่ง ตามสูตรตามสูตรนะคะมีเข้ามีหลุดนะพิจารณาดูนะคะ อ่ะมาตัวที่แอดเน้นในรูทที่เก้านะคะแอดเน้นไปที่เก้าศูนย์ เก้าสองนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้าเนาะถ้าสายเบิ้ลเก้าเก้านะคะ อ่ะอีกคู่หนึ่ง เก้าแปดนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับท่านที่อยากได้ชุดน้อยคู่ชุดโค้งสุดท้ายใบเขียวนี้แอดลงทางช่องรองเนาะอ่าพนิดานะคะ ลงสูตรเดียวคลิปเดียวนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะปังทุกวันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะเผื่อ อ่าติดตามแอดนะทุกช่องทางนะคะ สักครู่นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเด้อพี่ๆจ๋า เดี๋ยวแอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดให้ดูเผื่อท่านที่สนใจเนาะ อ่ะ ช่องรองของแอดนะคะ ช่องรองของแอดก็คืออันนี้นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้นะคะ อ่ะถ้าใครสนใจก็ติดฝากติดตามแอดด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ